สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสแบบนี้เป็นประจำ กับถอดรหัสดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และมาเข้าเรื่องกับคนเกิดปีนักษัตรปี มะเมียค่ะ เรามาเข้าเรื่องกับลักษณะของคนเกิดปีมะเมีย มักเป็นคนที่มีพลังงานในตัวเยอะ ชอบความท้าทายผจญภัย และมักไม่ค่อยอยู่นิ่งเดินทางบ่อย บางครั้งอาจเป็น คนใจร้อนเอาแต่ใจตัวไปบ้างค่ะ ในเรื่องคำทำนายในปี หกสิบสี่ นี้ การงานปีนี้จะมีงานเข้ามาที่ดี เป็นงานที่โชว์ความสามารถแสดงผลงานที่ดี มีชื่อเสียงได้รับการสนับสนุนที่ดี แต่อย่าใจร้อนต้องอดทน เพราะจะมีปัญหาที่ต้องเข้าไปแก้ไขอยู่เรื่อยๆ อาจต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ ต่อในเรื่องการเงินในปี หกสี่ จะมีรายได้เข้ามาดี การเงินคล่องตัวได้รับการสนับสนุนที่ดี แต่ควรรักษาความซื่อสัตย์ซื่อตรงที่ดีไว้ การใช้จ่ายมักหมดไปกับความใจใหญ่ หน้าใหญ่สายเปย์เสียหน้าไม่ได้ค่ะ และควรทำอะไรที่พอประมาณ อย่าทำอะไรที่เกินตัวนะคะ ต่อในเรื่องความรักในปี หกสี่ ไม่ค่อยลงรอย ระวังคำพูดคำสัญญาต่างๆ อาจทำให้มีปากเสียง ควรระวัง ความมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามามาก อาจมีการติด เที่ยวติด แสงสี หรือติดใจใครอยู่ก็ได้ หรือปัญหาจากมือที่สาม ควรหันหน้ามาคุยกัน อย่าใจร้อนใช้อารมณ์ต่อกัน นะคะ ส่วนคนโสดในปีนี้ก็ยังไปต่อเรื่อยๆ ยังไม่ลงเอยกับใคร ค่ะ ในด้านสุขภาพปีนี้ควรระวังสุขภาพในระบบทางเดินหายใจ การอุดตันของทางเดินต่างๆในร่างกาย เช่น ไขมันอุดตัน เส้นเลือดอุดตัน นิ่ว เป็นต้นค่ะ เสริมมงคลกับคนเกิดปีมะเมีย ทำบุญด้วยหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือจิตอาสาช่วยเหลือคนตาบอด ผู้พิการ ต่างๆ จะช่วยนำทางแสงสว่างให้กับชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ ถอดรหัสดวงประจำปีจบแล้วนะคะ ถ้างั้นช่วยส่งกำลังใจกันเยอะๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามธัญด้วยนะคะ แล้วมาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ปลอรักษาสุขภาพการ์ดอย่าตกนะคะ